โอเคครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนงัดร้านหรืองัดบ้านนะครับในเซิร์ฟเวอร์ What City กันนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ What City ก็ได้นะครับ ขอแค่เป็นสคริปต์แบบนี้ก็พอนะครับก็คือจะมีลูกบิดมาให้นะครับเป็นรูกุญแจแล้วก็มีไม้โง่ๆหนึ่งอันแล้วก็ไขควงสีแดงโง่ๆอันหนึ่งนะครับผมซึ่งหลักการของมันนะครับก็คือเราจะต้อง ไอ้นี่นะครับเราจะต้องหาจุดที่มันถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะไขประตูบ้านนะครับถ้าเราหาจุดไม่ถูกเนี่ยมันก็จะแตกนะครับแล้วมันก็จะแจ้งตำรวจนะครับผมซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีของผมเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันใช้ได้ 100% หรือเปล่า นะครับเพราะว่า บางทีผมก็มีพลาดนะครับผมขอพูดว่ามันใช้ได้สัก 80% แล้วกันนะครับอย่างน้อยมันก็ ไม่ใช่อย่างน้อยดิอย่างมากเอ้ยอย่างน้อยแล้วกันอย่างน้อย <laughs> อย่างน้อยมันก็สำเร็จ มากกว่า fail นะครับผมโอเคผมไม่มั่นใจนะว่าหลักการที่ผมคิดเนี่ยมันจะเหมือนของคนอื่นหรือว่ามันจะถูกหรือเปล่าขั้นแรกนะครับเวลาเรากดเข้าไปเนี่ย สังเกตนะครับว่าไอ้ลูกบิดเนี่ยมันจะกลมๆใช่ไหม ลักษณะกลมๆของลูกบิดเนี่ยให้เรานึกถึงนาฬิกาบ้านนะครับหรือนาฬิกาอะไรก็ได้ที่มัน นาฬิกาข้อมือนาฬิกาอะไรก็ได้อะที่มันมีเลข1เลข12อะซึ่งสมมติตัวนี้เลข1เลข2เลข3เลข12เลข11เลข10เลข9อะไรประมาณนี้นะครับพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับ จุดที่มันถูกเนี่ยมันจะอยู่ระหว่าง ความห่างของมันเนี่ย ความห่างของผมจะพูดยังไงดีอะ เอางี้ สมมุติใช่ป่ะอะผมลองทำให้ดูทีนึงก่อน อ่ะสมมติอันนี้คือขอบมันใช่ไหมสมมติว่าอันนี้คือขอบมันใช่ป่ะ อ่ะสมมติอันนี้คือขอบมันประมาณนี้นะ จุดที่ถูกอ่ะมันจะอยู่ประมาณนี้อ่ะงงปะ งงปะ งงปะครับงงไหมโอเคก็ ให้คุณลองนึกถึงเลขอะไรก็ได้กำหนดมาหนึ่งเลขอ่ะสมมติผมยกตัวอย่างเลข9แล้วกันเลข9นับไปเลข10 11 12 13 9 10 11 12 13ได้เท่าไหร่4ใช่ปะ ซึ่งจุดกึ่งกลางที่มันถูกอ่ะจุดที่มันถูกอ่ะมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง4ตัวเลขนาฬิกานะครับ4ช่องว่างของตัวเลขนาฬิกานะครับผม มันจะอยู่ระหว่างจุดกึ่งกลางของ4ช่องว่างของตัวเลขนาฬิกานะครับผมอ่ะขั้นแรกนะครับอ่ะเราลองทำให้ดูเลยเดี๋ยวมันไม่เห็นภาพนะครับขั้นแรกเนี่ยเรากดเข้ามาเนี่ย ให้เราเลือกตามใจชอบเลยนะครับว่าจะไปซ้ายหรือขวานะครับสมมติอ่ะผมเลือกซ้ายแล้วกัน อ่ะซ้ายเนี่ยมันไม่สั่นเห็นปะอ่ะมันสั่นแล้วตอนแรกมันไม่สั่นแสดงว่าผมมาถูกทางก็คือทางด้านซ้ายนะครับผมส่วนทางด้านขวาเนี่ยเห็นปะมันสั่นแสดงว่ามันผิดทางถูกปะอ่ะนี่ผมกดให้มันแตกไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมาเราเริ่มใหม่ ผมเลือกทางซ้ายนะครับมันไม่สั่นแสดงว่ามาถูกทางนะฮะ ต่อไปนะครับให้เราเลื่อนไปหา ขอบมันที่สุดอะก็คืออ่ะตอนนี้มันไม่สั่นแสดงว่ามันยังได้อยู่ อ่ะยังไม่สั่น ยังไม่สั่นยังไม่สั่นอันนี้ผมทำให้ดูช้าๆก่อนนะทุกคนจะได้ไม่งงนะครับยังไม่สั่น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 โอเค ถ้ามาถึงเนี่ยคือแบบกดทีละจึกอะจึกเดียวพออะปึ๊บจึกเดียวพอเห็นปะ จึกเดียวพอเนี่ยมันไม่สั่นอะแสดงว่า ตรงนี้จุดสิ้นสุดมันน่าจะ อยู่มากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นให้เราหาจุดสิ้นสุดใหม่นะครับอีกด้านหนึ่งอ่ะตรงนี้สั่นใช่ปะโอเคจุดสิ้นสุดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ตรงกลางระหว่าง4ตัวเลขคืออะไรคือตรงไหนอ่ะ ก็จะประมาณตรงนี้ใช่ปะก็คือตรงกลาง อ่ะเป็นไง พอเข้าใจไหมครับพอเข้าใจไหม พอเข้าใจไหมครับโอเคเอาใหม่ ผมจะทำมาช้านะครับทุกคนจะได้ไม่งงนะครับซึ่งเวลาลงสถานการณ์จริงมันจะทำช้าๆอย่างนี้ไม่ได้นะ มันหมดเวลาก่อนนะ มันไม่พังหรอกแต่มันหมดเวลาก่อนมันจะไปไขตู้เซฟไม่ทันนะครับผมโอเค อ่ะเลือกซ้ายสั่นเราไปขวาอ่ะขวาก็สั่น โอเคไปใหม่ แสดงว่าเมื่อกี้ เราเลือกไอ้นี่เกินไปนะครับ ปึ๊บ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 ตัวนี้คือจุดสิ้นสุดของมันนะครับเพราะฉะนั้นตรงกลางมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อ่ะขยับอีกหน่อย ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครที่ทำบ่อยๆจนชำนาญแล้วเนี่ยจะสามารถกะระยะได้เองแบบไวมากๆเลยนะครับผมโอเคป่ะเรา ลุยอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเลือกขวาแล้วกันอ่ะขวาไม่สั่นนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บอ่ะสั่นตรงนี้ปึ๊บตรงกลางก็อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ ซึ่งถ้าเป็นที่วอตนะมันสั่นได้แค่ทีเดียวนะครับทีที่2ก็คือ มันจะหักนะครับแล้วมันจะแจ้งตำรวจนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เนี่ยมาถึงอ่ะ ภาวนาให้เราเลือกข้างถูกนะครับว่าข้างที่แท้จริงมันคือฝั่งไหน ข้างที่ถูกมันคือฝั่งไหนอ่ะ ตรงนี้คือสั่นนะ ประมาณนี้ ไอ้เหี้ยมันยังไม่ถึง กะระยะพลาดไปนิดนึงนะครับกะระยะพลาดไปนิดนึงต้องกะระยะดีๆนะถ้าใครมีครึ่งวงกลมเอาครึ่งวงกลมมาเอาครึ่งวงกลมมาทาบอ่ะ หรือว่าเอานาฬิกามาทาบอ่ะคือจะรู้แบบไม่มีพลาดเลย 100% เลย นะครับถ้าใครเอานาฬิกามาทาบได้นะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เฮีย กะพลาดไปนิดนึงแม่งมีส่วนเลยเห็นปะเมื่อกี้ นะครับผมเลือกมาหนึ่งทางตันก็ไปอีกทางหนึ่ง หาขอบ ของมันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ โอเค เลือกมาหนึ่งทาง โอเคไม่สั่นเรามาถูก หาขอบนะครับ ประมาณนี้ พอเข้าใจไหมครับพอเข้าใจไหม เลือกมาหนึ่งทางปุ๊บสั่นถ้าทำไมมันออกแต่ขวาวะ ประมาณนี้ ทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง เลือกมาหนึ่งทางเฮ้ยมันออกแต่ขวา <laughs> อะไรเนี่ยออกแต่ขวาเหรอ โอ้โหออกแต่จุดเดิมๆนี่ก็ไม่ได้ฝึกกันดิเปลี่ยนคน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  ผมว่านี้น่าจะไปซ้ายบ้างนะ โอ้โหยังจะอยู่ขวาอีกเหรอถามจริง เฮ้ยมันออกแต่จุดเดิมๆแล้วอะเวอร์ ทำไมออกแต่จุดเดิมๆวะ โอเคมันเปลี่ยนจุดละ นี่นะครับประมาณนี้ เลือกมาหนึ่งทางโอเคมันเปลี่ยนละ โอเคจุดที่สุดอยู่ตรงนี้ก็จะประมาณนี้ เฮ้ย ใกล้ไปนะครับประมาณนี้นะครับผม โอเค ปึ๊บสั่นปึ๊บไม่สั่น อันนี้ ที่สุดท้ายแล้วนะครับเลือกมาหนึ่งทางสั่นโอเคไม่สั่น โอเคจุดที่สุดอยู่ตรงนี้ปึ๊บประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ งงตรงไหนก็สามารถทักมาถามได้นะครับก็อย่างที่บอกถ้าใครมีวิธีที่มันชัวร์กว่านี้ก็ บอกกันได้นะครับผมจะได้นำไปปรับใช้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกัน